สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะ นำเหยื่อนะครับนำเหยื่อที่ เราได้ modify ไว้นะครับ มาทดสอบนะครับ ก็ เป็นเหยื่อที่ ประกอบโดยรูปแบบของ jigka rig นะครับ ที่เรียกว่า jigka rig นะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ หนอนยางของ ชงนะครับ ของยี่ห้อชงนะครับ แล้วก็ติดใบสปินตรงท้องเบ็ดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นเหยื่อยางของชงเหมือนกันนะครับ รุ่นไคเคนนะครับ ก็ ถ่วงตะกั่วนะครับ ตรงนี้ตรงท้องแล้วก็ ใส่ใบสปินเหมือนกันนะครับ สำหรับหมายที่ตกนี่ก็เป็นบ่อส่วนตัวนะ เป็นบ่อเลี้ยงปลานิลนะครับ ต้องการเอา ปลานิลต้องการเอาปลาช่อนออกนะครับเขาบอกว่ามีปลาช่อนมา กินลูกปลาเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับ ว่ามันจะได้ผล ไหมนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยเหยื่อตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น jigka rig นะครับ jigka rig ใส่ใบสปินตรงท้องเบ็ดนะ ตีไปปล่อยตก ปล่อยตกนะครับ ยกหนึ่งครั้งปึ๊ด ลาก หยุด ลาก 1 2 3หยุด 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 ผมจะลองใช้ action นี้นะครับลองใช้ action ไปตกแล้วนะ ยกหนึ่งครั้ง ลาก หยุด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  แดดร้อนมากครับตอนนี้ ลองเปลี่ยนเวลาดูบ้างนะครับปกตินี่ก็ จะ ช่วงเวลาที่ตกได้ผลที่ดีก็จะเป็นตอน เช้านะ ตอนเช้าหรือตอนเย็น อันนี้ลองเปลี่ยน action ดูนะครับเป็นการยกนะครับยกแล้วปล่อยตก ยกปล่อยตก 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 ยก ปล่อยตก ยกปล่อยตก ยก ปล่อยตก ยกปล่อยตก มีกัดนะครับสะดุดฟองขึ้น ตึงเดี๋ยวลองวัดดูนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไม่ลากเหยื่อนะกัดแล้วไม่ยากไม่ลาก นี่นะครับ เรียบร้อย หนึ่งแต้ม กัดใน action ยกแล้วก็ปล่อยตกนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ เอาไปปลดปลาก่อน ปลาตัวไม่อ้วนนะครับ หัวโตใช่ ตัวไม่อ้วน ถึงครึ่งโลป่ะไม่รู้เนี่ย แต่ก็เอานะเอาออกมาแล้ว เพราะว่าต้องการลด จำนวนปลาช่อนนะครับในบ่อเลี้ยงปลานิลนะครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อน